ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Roblox ตอนแรกที่เข้ามาเล่นในหมวดนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี โมเตลอลเวงไหม เข้ามาก็มีแบบเช็คอินอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาที่ห้องแล้วก็มีแบบปัญหานั่นนู่นนี่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย เมื่อกี้นี้ก็คือแบบ manager เขาก็มาเยี่ยมเยียนนะ มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เช็คอินมาเสร็จปุ๊บ เอากระเป๋ามาวางไว้บนเตียง สั่งพิซซ่า เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็มีแบบไฟดับ น้ำในห้องน้ำไหลเจิ่ง ต้องเอาผ้าไปเช็ด เปิดแบบว่า ฮีตเตอร์ทำความร้อน เปิดทีวี นั่นนี่อะไรอย่างงี้ อันนี้เขาก็บอกว่าโทรศัพท์มาให้เรารับสาย เนี่ยสวัสดีห้องหมายเลข6มีใครสักคนหนึ่งในแบบว่าโซน area ห้องครัว ให้เราแบบว่าไปหาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำตามคำสั่งนะ ที่เขาแบบ พิมพ์มา เขาให้ไปไหนเราก็ไปอะไรอย่างงี้ คือแบบในชีวิตจริงอยู่โมเตลเดินแบบไปนั่นไปนี่แล้วเป็นผู้หญิงแบบไปพักที่พักคนเดียวแม่งก็อันตรายนะ คือแบบในเกมนี้มันก็จะสร้างข้อคิดอะไรให้เรา คิดแบบ วางแผน อะไรที่มันแบบว่าน่าจะปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย ไปนอนตอนกลางคืนคนเดียวโหถ้าต่างจังหวัดเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะออกไปไหนนะ อยู่แต่ในห้องปลอดภัยสุด เขาก็มีให้อ่านโน้ตนะ เขาบอกว่าให้ไปพบที่ห้องหมายเลข1ไป เราก็ไปตามที่เขาบอก มันก็ต้องเล่นตาม quest ที่เขาสั่งนะ สั่งไปไหนก็ไป คนอื่นๆอาจจะเคยมีคนเล่นในโหมดนี้แล้วเขาเล่นกันจบเกมเหมือนต่ายไหม คงเล่นกันจบละมั้ง เรื่องราวย่อๆสั้นๆก็มีอะไรอ่ะ ไม่ค่อยมีอะไร เขาก็เหมือนแบบ
ฟังเพื่อนบ้านนิดนึง ฉันอยากให้รู้ตอนที่คุณจะมาที่เนี่ย คือแบบว่าอยากให้ฟังผม ฉันหวังว่า คุณจะรู้นะว่าที่เนี่ยมันมีบางสิ่งที่แบบว่า เป็นสถานที่ที่แบบว่า จุดๆๆผู้คนมากมาย โดนตุยที่นี่ โอ้ฉันรู้สึกแบบว่า
กูต้องพากย์เป็นเสียงภาษาผู้ชายว่ามัน <laughs> เฮ้ย มันน่ากลัว อุ๊ย แสดงว่าที่นี่มันมีแบบ เหตุการณ์บ้าๆมันพวกคนเหล่านี้มันแบบว่าเฮ้ยมันสำหรับฉันนี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย อันนี้ตัวละครของเราเองมันก็บ่นอะไรของมันไปเรื่อยนะ เออแล้วฉันอยู่ข้างนอกตอนนี้มันปลอดภัยหรือเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ยมันอาจจะมีประสบการณ์อะไรที่มันเกิดที่นี่ที่มันดูแบบแม่งโคตรบ้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโมเตลที่นี่มันเป็นสถานที่ที่พักที่แบบโคตรข้างจะเก่านะ เขาก็ว่าประมาณสีจังสีอ้าวปิดประตูกูหลอนเองเอ๊ะมันให้ไปไหนอีก เอ้ยเขาบอกว่าให้ไปคุยกับพ่อหนุ่ม businessman นะไป เครื่องหมายตกใจนี่จะคอยเตือนตลอดเลย เตือนเพื่อ แล้วเธอดูหนังหน้าสิ เออมี businessman หรือว่าปีศาจนะเนี่ย คือ feeling แบบเหมือนเขาเอา หม้อหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งมายัดใส่คอแล้วบนหัวหม้อมันก็เหมือนแบบ เออเหมือนซาลาเปาลูกใหญ่ไส้หมูสับ เขาก็คุยอะไรของเขาไปเรื่อยนะ บอกวันนี้นี่คือแบบโอ๊ย
เป็นวันที่แบบ เวลาผ่านไปนานนาน
ส่วนตัวเราเองเราก็ไปถามเขานะว่าที่เนี่ยมันมีประสบการณ์ที่มันแบบ แปลกๆอะไรหรอ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นที่นี่ล่ะคะ เขาก็บอกใช่มันมีปัญหา
ในห้องน้ำด้วยในทุกที่ มันไม่มีอะไรมากหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยถามเขาว่ามีอะไรให้ฉันช่วยไหม เขาบอกไม่ไม่มีอะไรเลย คุณก็
ไปรอในโมเตลแหละ ในห้องของคุณน่ะสัก6 ชั่วโมง เดี๋ยวมันก็คงจะมีอะไรที่มันแบบว่าโอเคเองอะไรอย่างเงี้ยนะ
เราก็ตอบเขาแบบเออมันก็คงจะมีอะไรที่โชคดีแหละมั้งเดี๋ยวฉันก็คงอาจจะต้องเดินกลับไปในห้องของฉันก่อนนะคะ ชีวิตจริงนี่ผู้ชายมาเคาะห้องอย่างงี้ทุกวันนี่ก็ไม่ไหวนะเอ้ย แม่งเคาะห้องทุกครึ่งชั่วโมงเลยดีว่ะ แป๊บๆเดี๋ยวก็เคาะเดี๋ยวก็เคาะ คือใน map นี้มันก็เป็น map ที่แบบ เล่นแบบไว้แบบคล้ายๆเหมือน horror เหมือนตื่นเต้นอะไรอย่างงี้อะไรประมาณนี้นะ เป็นโมเตลแบบสยองขวัญก็จะมีเรื่องแบบ เหตุการณ์ร้อยแปดพันเก้า เขาเรียกว่าโมเตลอลเวงนี่ดีๆนี่เองนะปัญหามันเยอะ เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรตอนนี้เนี่ย ตัวละครเราก็บ่นของเราไปเรื่อยนะ เฮ้ย มันมีอะไรมาอยู่ในห้องเสียงแบบเสียงที่มันอยู่ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือตั้งแต่เราแบบเช็คอินเข้ามาในห้องหมายเลข6นี่คือ ปัญหานี่คือมีร้อยแปดพันเก้ามีแบบปีเตอร์อย่างเงี้ย ให้เราเอาสเปรย์ไปฉีด เราก็จะไปหา reception โคตรบ่อยอะ เข้ามาสักพักใหญ่ๆนี่เพิ่งจะเปิดประตูห้องน้ำได้ โอ๊ย น้ำเต็มในห้องน้ำเลยมันไหลมาจากไหนเนี่ย ดีจุงเลย ตัวละครมันก็บ่นอย่างเงี้ยนะ ดีจุง เอ๊ะ เขาบอกว่าให้เราไปหยิบผ้าเช็ดตัวเหรอ ขอเรียกว่าเป็นผ้าเช็ดพื้นแล้วกันนะ มันไม่น่าจะได้เช็ดตัวแหละ เพราะว่าแมตช์นี้นี่ตัวละครไม่เคยเห็นจะได้อาบน้ำเลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ หยิบไม้เหรอ ไม่ใช่ เหมือนยังงงๆ น้ำก็ไหลแบบโจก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 เลยนะ ไหลโกโกกเลย โอเค โอเค เราไปหยิบผ้าเช็ดพื้นมาแล้ว เราก็จะมาซึมซับที่นี่ ทำความสะอาดก่อน จุ่มลงไปเลย และก็อยู่ในความเงียบสงบ ใช่ โอ้ย ฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว โชคดีจริงๆ มันดีจริงๆเลยเนี่ย วันนี้นี่คือแบบจะได้แบบว่าพักผ่อนดูทีวีไหมเนี่ย เปิดทีวี เอ้า คือไม่ได้นั่งเลยนะคะ ก้นยังไม่ทันจะเปียกเลย คือเราแวงไปหมดนะ เอ๊ะ เพดานไฟเฟอร์ เฮ้ย ไม่มีคำเตือนอะ อะไรอะ จะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นอีกปะเนี่ย ทีวีแม่งยังเตือน ฮะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกเนี่ย คุณพระ เพื่อนบ้านมีปัญหาแล้วเหรอ น่าเบื่อจัง แม่งไม่ได้นอนเลย อะไรครับเนี่ย มันบอกให้เราไปนอน หลับแป๊บ ยังไม่ทันจะลืมตาสว่าง อ๋อ ยัง ตัวละครยังนอนอยู่ ใครมันแหกปากโวยวาย น่ารำคาญจริงเลย อะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น แล้วหน้าตัวละครเรานี่เหมือนฟีลลิ่งเหมือนอยู่โรงพยาบาลบ้าเลยเนาะ ใส่แบบเสื้อสีขาวลายจุดๆนี่คือชุดคนป่วยจิตเวชชัดๆ <laughs> แล้วอะไรครับเนี่ย เล่นๆไปนี่คือแบบจะให้เปย์ตลอดนะ คอยเก็บตังค์ตลอดนะเกมเนี้ย ขอความสงบสงัดดี เอ้ย เลนพัน เลนแพรละ เอ้ย คุณเป็นใครเนี่ย ตำรวจมาทำไม เขาก็บอกว่าเนี่ย
ที่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
เสียงดังมากเลย มันทำให้แบบว่า
มีห้องตรงนู้นน่ะ ไปดูกับผมหน่อยไหมอ่ะ มีแบบว่าใครสักคนหนึ่งที่แบบคุณมากับผมเดี๋ยวนี้เลย ผมมีอะไรจะให้คุณดู โชว์ไก่ โชว์หมู โชว์เป็ดให้คุณดูนะ ห้องหมายเลข1นี่จะเอาไปแทงหวยเลย
5 4 3 2 ทาง โอ้ my god ฉันช่วยอุทานก่อนเลย เอ๊ะ เขาผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น มีใครทำร้ายเขา ใครโดนทำร้าย ผู้ชายคนนี้โดนทำร้ายนะ มัน เขาเป็นอะไรอ่ะ
ผมคิดว่านะ ในห้องนี้มันน่าจะมีที่นั่นที่นี่อะไรที่มันแบบ แล้วไม่จอดับวะเนี่ย เอ๊ะ
เพราะตัวละครมันก็ขึ้นความเงียบสงบอยู่ดีๆก็โผล่ในห้องตัวเองนะ หมายเลข6ยังไงต่อ มีปัญหาโอลเวอะไรให้เกิดขึ้นอีก ฉันจะรอ รอ รอเสียงสูงไหม รอ <laughs> มันก็บอกว่าให้เราอยู่ในห้องของเรา แต่ต้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ฉันเดินไปที่อื่นลักๆไม่ได้นะ อ้าวประตูแม่งเปิดเอง
เฮ้ย คือแบบ ผู้คนในโมเตลที่นี่มันจะแบบว่า พบผมเนี่ยแบบว่านั่นนี่นู่นอะไรอย่างงี้ คุณก็ อย่ากลัวนะ ว่าจะมีอะไรขึ้นกับผู้คนที่โมเตลที่นี่
ฉันก็รู้สึกสับสนนะตอนนี้กูก็พากมั่วไปแล้วนะฮะ ไอ้ผู้ชายตรงหน้านี้มันเป็นเหมือนน่าจะเป็นแบบเพื่อนห้องข้างๆไหม หรือเพื่อนบ้านเนี้ย เป็นแบบคล้ายๆลูกค้าที่มาพักโมเตลที่นี่เหมือนกัน มันก็เหมือนมาเตือนประมาณแบบว่า หน้าตรงหน้าต่างคุณน่ะ ปิดให้มันแน่นหนานะอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากจะเฉลยเลย เฮ้ย มันต้องรอไปจนจบคลิปนะ มันจะได้แบบว่า อ๋อ บางอ้อ บางอ้อกับบางใหญ่มันก็คนละที่กันนะ แล้วไม้ที่มึงบอกอะ ที่เอาไปปิดหน้าต่างมันอยู่ตรงใส่เนี่ย ไม่มีคนเลย อุ๊ย บรรยากาศ อุ๊ย ผู้ชายมาอยู่ในห้อง อุ๊ย พร้อมแล้วหรือยังคะ อุ๊ยอยากมีผัวขึ้นมาทันทีอ๋อไม่ใช่ ดูหน้าเขาดิ โอ้พ่อหนุ่มรูปหล่อ ใส่เสื้อเชิ้ตด้วย คุณมาอยู่ในห้องของฉันแบบนี้มันไม่ได้นะ มันจะต้องมี something อะไรหรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ เราก็เลิ่กลั่กก่อนนะ เลิ่กลั่ก เอ๊ะ มีอะไรหรือเปล่าอะ มีคนไหมอะ ให้ไปไหนอะ ประตูก็เปิดอ้าซ่า คือประตูแม่งก็ล็อกไม่ได้นะ ประตูนึกอยากจะเปิดก็เปิด ให้หยิบไม้ขึ้นมา โอเค แล้วคือเอาไปทำอะไร เอาไปขังตัวเอง ปิดหน้าต่างให้แน่นหนาด้วยไม้3อันอย่างเงี้ยเหรอ บรรยากาศก็พบในความเงียบ ผู้ชายนางก็เดินออกไปเลยจ้า
ถ้ามีอะไรแบบว่าเซอร์ไพรส์อ่ะ ก็ พยายามอยู่ที่นี่นะ หรือไม่ก็พยายามกลับมา ที่นี่ไวๆนะ
เหมือนประมาณแบบเขาจะให้เราอยู่ในห้องเพราะว่ามันปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย แล้วให้ทำอะไรอีก อีเจ้าโมเตลโอละเวงที่มันจะโอละเวงโอละเวิงนะ ตัวละครของฉันเองก็บอก ผู้ชายคนนั้นพูดกับฉันเป็นยาว ยาวเป็นหางว่าวเลย ให้เช็คนั่นนี่นู่นอะไรก็ไม่รู้ลำไย ขนมขนุนแตงโม มันเกิดอะไรขึ้น มันบอกว่าให้เราเปิดประตูเว้ย เอ๊ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย อ๋อ ยัง ตื่นเต้นไว้ก่อน ไปไหน ให้ไปไหน เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น มันบอกมีเกิดอะไรขึ้น อุ๊ย manager คนนั้นนี่ ที่มันมาหาเรา เอ้ย มันเกิดอะไรอ่ะ เขาเป็นอะไรอ่ะ เขาตุ๋ยแล้วเหรอ โอ้ไม่
เนี่ยผมเห็นเนี่ย เออ manager ตุ๋ยซะแล้วโอ้ คุณโอเคไหมเนี่ยคุณโอเคไหม รีบออกไปก่อนมันอันตรายนะตรงเนี้ย อันตรายตามอันตรายออกไปก่อนออกไปก่อนเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
อ๋อยัง เฮ้ย ปีศาจมางับ อ้าว ผู้ชายตุ๋ย ลาก่อย โอ้ย ฉันต้องวิ่งหนีแล้ว ชีวิตฉัน โอ้ไม่ ปีศาจมันจะมากินฉัน ฉัน แล้วฉันต้องวิ่งไปไหนเนี่ย อ้า หวาดเสียว เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เลือดจะหมดอ่ะ เฮ้ย ต้องวิ่งไปไหนอ่ะ ไม่ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย โอ้ย รถผ่าน โอ้ โอ้ วัวบ้าค่ะ วัวบ้า มันวิ่งไล่ล่าฉัน โอ้ my god เฮ้ย พลังเลือดมันเหลือเยอะอยู่ เอ้ย มีเครื่องหมายตกใจ เราต้องวิ่งกลับไปก่อน ช่วยด้วย Help me เลือดจะหมด ฮะ ฮะ มูแง เฮ้ย มันไล่ตามเรามาว่ะ โอ๊ยเลือดเหลืออยู่ครึ่งหลอดอย่าเพิ่งตุย นี่เขาบอกว่า เราจะต้องแบบว่าโทรขอความช่วยเหลือ Police ตำรวจช่วยฉันด้วยให้โยยโยยเอาไอ้มันไปฟันนี่แล้วว่ะเฮ้ย โทรเสร็จแล้วใช่ปะโทรเสร็จแล้วใช่ปะเอ้ยฉันต้องไปไหนฉันต้องไปไหนอะ ฉันจะไปไหนก่อนนะ ฉันกลับห้องฉันก่อนไปเลือดฉันจะหมดแล้วช่วยด้วยโอ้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 ยไปไหนไปไหนไปไหนวิ่งไปห้องก่อนฉันต้องกลับห้องอย่าเพิ่งเข้ามานะคะ อย่าเพิ่งเข้ามากินฉันอย่ามารุมฉัน เอ้ยเข้าห้องปิดประตูปิดประตูปิดสิ วายวายปิดประตูประตูไม่ปิดอีหอย ปิด ปั๊มเลือดก่อนโอ้ย โอ้โหย มันตัวอะไรครับเนี่ย มันเป็นปีศาจ มันมาจากไหนเนี่ยมันมาจากโลกอเวจี มันขึ้นมาจากขุมนรกเพื่อมาเข่นฆ่าคนถึงว่า ในโมเตลที่แห่งนี้ มีผู้คนตุ๋ยเยอะมาก เฮ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว เฮ้ยปีศาจมันไปไหนวะเย้เย้เย้ คือเฮลิคอปเตอร์ก่อนฉันต้องหนีไปจากที่นี่คุณตำรวจช่วยฉันด้วยค่ะฉันจะไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์เอ๊ะ เอ๊ะมันขึ้นยังไงก่อนเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เราก็จบเกมนะคะเราก็ Survivor รอดตัวไปจบด่าน แฮ่ map อะไรวะเนี่ย Roblox ก็มีเกมแบบนี้ด้วยนะเนี่ย เอาไว้คลิปหน้าคลิปต่อใหม่ๆจะมารีวิวเกมอะไรก็รับชมกันในคลิปใหม่ๆนะฮะ ออกจากเกมมามันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะ คือฉันก็พยายามเข้าไปแบบเผื่อจะร่วมกลุ่มกับทีมชาวบ้านอะแต่ชาวบ้านเขาก็ไม่แบบว่ารักเราเลยเราก็เลยเข้าไปเล่นคนเดียว ร้องไห้แป๊บ เนี่ยมีด่านให้เลือกเยอะเลยดูดิโห เล่นด้วยเดเล่นด้วยวันนี้เต็มแล้วว่ะ3คนน่ะ